สวัสดีนะครับนักศึกษาครับ เราจะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีการปรับปรุงสายพันธุ์เห็ดนะครับเทคโนโลยีการปรับปรุงสายพันธุ์เห็ดนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับก็ ก่อนอื่นเราต้องทราบเป้าหมายก่อนนะครับว่าเราจะปรับปรุงนะครับพัฒนาสายพันธุ์เห็ดของเราไปในทิศทางไหนนะครับหรือความต้องการของเราคืออะไรนะครับในเป้าหมายนะครับของการพัฒนาสายพันธุ์นะครับโดยทั่วไปแล้วเนาะก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะครับก็คือเพิ่มจำนวนนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณดอกเห็ดนะครับเพื่อที่จะส่ง ขายหรือว่าส่งออกนะครับแล้วก็การต้านทานโรคนะครับเห็ดต้องมีความแข็งแรงนะครับเพราะว่าเวลาเราเพาะเห็ดเนาะถ้ามันมีโรคภัยนะครับแต่ถ้า มันอ่อนต่อโรคนะครับเราก็จะสูญเสียนะครับเราลงทุนไปเรื่องของการทั้งเพาะเห็ดเนาะเรื่องของการลงเงินแล้วก็ลงเวลานะครับ การลดต้นทุนในการผลิตนะครับถ้าเราลดได้นะครับเราก็จะได้เพิ่มเรื่องของกำไรนะครับเพิ่มขึ้นประสิทธิภาพของการเจริญของเห็ดนะครับ ถ้าเห็ดมีการเจริญที่ดีนะครับเห็ดก็จะมีคุณภาพแล้วก็ผู้ซื้อนะครับก็มีความต้องการนะครับแล้วก็การเพิ่มคุณภาพของเห็ดนะครับก็อาจจะยืดหรือลดเวลาการเพิ่มคุณภาพการเจริญนะอันนี้หมายความว่าเราสามารถควบคุมนะครับ การเจริญของเห็ดได้เพื่อให้ สอดคล้องกับภาวะของตลาดหรือว่าการป้องกันการผลิตสปอร์ก็เป็นการควบคุมการเจริญของเห็ดอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการพัฒนาสายพันธุ์เห็ดนะครับก็ โดยหลักๆนะครับก็จะมีอยู่สามแบบนะครับก็คือหนึ่งการคัดเลือกตามธรรมชาตินะครับการคัดเลือกตามธรรมชาติก็คือเลือกสิ่งที่ดีนะครับ การโปรแกรมกลายพันธุ์นะครับก็คือการควบคุมหรือว่าการกระตุ้นนะครับให้เกิดการกลายพันธุ์โดยการใช้รังสีนะครับอย่างเช่นแกมมานะครับรังสี X หรือว่าการใช้สารเคมีนะครับอันนี้เป็นการกระตุ้นแบบสุ่มนะครับก็จะค่อนข้างแรนดอมนะครับ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือการผสมข้ามพันธุ์นะครับซึ่งในสามแบบนี้นะครับความยั่งยืนนะครับก็การผสมข้ามพันธุ์จะยั่งยืนกว่านะครับ ในการปรับปรุงพันธุ์เห็ดนะครับก็หลักๆเนาะเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วหนึ่งการปรับปรุงโดยการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับก็ selection โดยการคัดเลือกผลผลิตที่ดีดอกใหญ่ป้องต้านทานโรคนะครับแล้วก็ ผลิตโตเร็วอะไรเงี้ยนะครับอันที่สองนะครับการปรับปรุงพันธุ์โดยวิธีการผสมพันธุ์หรือการทำ hybridization นะครับก็คือการผสมข้ามนะครับสายพันธุ์นะครับวิธีการทำก็จะมีอยู่สามแบบนะครับหลักๆเนาะอันที่หนึ่งนะครับก็คือ การผสม ของเส้นใยนิวเคลียสเดี่ยวนะครับหรือว่าเวลาเราเรียกสั้นๆก็จะเป็น mono mono crossing นะครับก็คือเราเริ่มต้นจากสปอร์ที่เป็นสปอร์เดี่ยวนะครับพัฒนาเส้นใยเสร็จแล้วก็เอามาผสมพันธุ์กันนะครับจากสปอร์เดี่ยวนะครับ อันที่สองนะครับก็เป็นการผสมของเส้นใยที่มีนิวเคลียสคู่กับ เส้นใยนิวเคลียสเดี่ยวนะครับ อันนี้จะเป็น di กับ mono crossing นะครับ ก็คือเส้นใยที่มีเส้นใยนิวเคลียสคู่นะครับกับผสมกับเส้นใยที่มีนิวเคลียสเดี่ยว อันที่สามนะครับก็คือการเพาะเลี้ยงโปรโตพลาสนะครับ ก็คือการเอาสปอร์นะครับมา ทำให้ผนังเซลล์บาง แล้วก็เกิดการฟิวส์กันระหว่างสปอร์นะครับ แล้วสปอร์นี้ก็ไปพัฒนาเป็นเส้นใยนะครับ ถ้าได้คู่สปอร์ที่ดีนะครับ ก็จะเป็นสปอร์ ที่สามารถพัฒนาไปเป็นดอกเห็ดที่มีคุณภาพตามความต้องการของเราได้นะครับ วิธีการนะครับก็จะมีการทำ mechanical method นะครับ ก็คือการทำด้วยเทคนิคกายภาพ อันนี้ก็ทำด้วยการใช้อย่างเช่นความเข้มข้นของน้ำตาลที่สูงนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับก็คือ enzymatic method นะครับ ก็คือการใช้เอนไซม์ อันนี้ก็ specific มากขึ้นนะครับจำเพาะมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการลงทุน สอง วิธีนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับ โดยทั่วไปนะครับการ เพาะเห็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการโดยทั่วไปนะครับ ที่เราจะพบได้ใน การเพาะเห็ดทั่วไปเนาะในฟาร์ม หรือว่าเราทำเองก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเริ่มต้นเราก็ต้องมี pure mycelium นะครับของ strain ที่เราสนใจนะครับ ก็คือ มีเส้นใยก่อนนะครับ ต่อไปก็ผลิตเป็น spawn นะครับ ก็คือการนำหัวเชื้อนะครับ การทำหัวเชื้อก็เตรียมที่จะขยายต่อนะครับอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเราก็ไปเตรียม substrate ไว้นะครับ ก็คือเตรียมสารอาหารพวกวัสดุการเพาะนะครับ อย่างเช่นการใช้ ขี้เลื่อยยางพารานะครับ แล้วก็ผสมด้วยส่วนประกอบอื่นๆ อย่างเช่น พวกซัมอย่างเช่นรำข้าวนะครับ อันนี้ก็ไปผสมกันนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นวัสดุสำหรับการเพาะนะครับ ก็มีสารอาหารเพียงพอต่อการเจริญของเส้นใยนะครับ จากหัวเชื้อนะครับก็มาลงใน substrate นะครับ เรา substrate นะครับ เสร็จแล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นเป็นเส้นใยนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลานะครับ แล้วก็มีการเปิดดอกเพื่อให้เกิดดอกสุดท้ายนะครับ ก็จะเก็บผลิตภัณฑ์ได้นะครับ คุณสมบัติของดอกเห็ดที่เราต้องการเก็บมาเป็นแม่พันธุ์นะครับ หรือว่าคัดเลือกเก็บไว้เพื่อที่จะไปพัฒนาต่อนะครับ ก็ต้องมีความสมบูรณ์ของดอกใช่ไหมครับ ดอกต้องสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแหว่งนะครับ แล้วก็โตอย่างดีนะครับ ปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมดีนะครับ นั่นหมายความว่าอากาศเปลี่ยนแปลงระหว่าง ช่วงเวลาการเพาะอย่างเงี้ยครับเขาสามารถเจริญได้ดีนะครับ ทนทานหรือว่าต่อต้านแมลงจุลินทรีย์เข้าทำลาย แล้วก็ออกดอกเร็วด้วยนะครับ แล้วก็สีขนาดตามความต้องการ อันนี้ก็ไม่มีการผิดเพี้ยนหรือว่าผิดไปจากธรรมชาติของเห็ด ชนิดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทำโปรโตพลาสนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จากสปอร์หนึ่งนะครับ สปอร์ที่เป็นสปอร์ A แล้วกันนะครับ แล้วก็สปอร์ B นะครับ อันนี้คือนิวเคลียสนะครับ นิวเคลียสนะครับครับทำให้ ผนังเซลล์บางเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาผสมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น heterokaryon นะครับ ซึ่งลักษณะก็เป็น N บวก N ที่เป็น hetero นะครับ ก็คือแตกต่างกันนะครับสองนิวเคลียส เสร็จแล้วนะครับก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะก็จะมีแบบลักษณะที่ ได้นิวเคลียสอาจจะเป็นลักษณะที่สูญเสียนิวเคลียส B ไปแต่ว่าไม่มีการผสมนะครับก็จะได้มี นิวเคลียสจากฝั่ง A ฝั่งเดียวนะครับแต่ว่าได้ตัวที่เป็นเซลล์ของฝั่ง B นะครับก็คือได้ไซโตพลาซึมได้ของเหลวที่จากฝั่ง B นะครับอันนี้นิวเคลียสของตัว B ไม่มีนะครับก็จะเรียกว่าเป็นไซบริดเนาะอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบสมบูรณ์นะครับเกิดไฮบริดแบบสมบูรณ์นะครับก็คือลักษณะที่เป็นตัวนี้ครับก็คือนิวเคลียสนะครับ บวกกับ N เนี่ยได้เป็น สอง เอ็น นะครับก็คือผสมกันสมบูรณ์นะครับแล้วก็องค์ประกอบของไซโตพลาซึมนะครับก็ได้เหมือนกันนะได้เป็นสมบูรณ์นะครับลักษณะแบบนี้คือเป็นไฮบริดพร้อมที่จะเอาไปพัฒนาเป็นเส้นใหญ่นะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องของการเจริญ พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปนะครับ หรือว่านะครับถ้าเรามีสายพันธุ์เห็ดที่ดีแล้วนะครับเราอาจจะไปทำเป็น marker ไว้เลยนะครับว่าเราทำเป็น marker ในระดับ ดี เอ็น เอ เลยนะครับว่า ตัวนี้แหละที่เราเป็นสายพันธุ์ที่ดีของเรานะครับเวลาที่เราจะมาพัฒนาต่อนะครับก็สามารถคัดเลือกได้เลยนะครับวิธีการทำไว้ก็มีตั้งหลายแบบนะครับอย่างเช่นการทำ สนิป นะครับเป็นการทำ marker ด้วย isoenzyme นะครับอันนี้เป็นการทำอย่างยั่งยืนนะครับ